สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Picky Pick Heart Channel ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะมาทำนายดวงความรักให้กับธาตุดินค่ะ เป็นคลิปพิเศษนะคะจัดทำขึ้นสำหรับผู้ที่ส่องคนรักเก่าค่ะ สำหรับธาตุดินนะคะ ก็คือผู้ที่เกิดในราศีมังกร ราศีพฤษภแล้วก็ราศีกันย์ค่ะ ถ้าหากว่าคุณยังไม่ทราบว่าราศีของคุณอยู่ในธาตุไหนนะคะ สามารถเข้าไปเช็ครายละเอียดได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะคะ สำหรับการแบ่งวันที่ค่ะจะเป็นการแบ่งตามหลักของโหราศาสตร์ตะวันตก ซึ่งจะไม่เหมือนกับของไทยนะคะ ดังนั้นไม่ต้องงงแล้วก็สับสนนะคะ ทีนี้เรามาเริ่มต้นอัปเดตกันเลยค่ะ มาดูกันนะคะ ช่วงเวลาที่ คนรักเงียบหายไปนะคะ เราจะทักไปก่อนดีไหมหรือว่าจะต้องทำยังไงนะคะ มาดูใจของเขากันค่ะ ขออนุญาตดูอดีตที่ผ่านมาของคุณกันเลยนะคะ อดีตที่ผ่านมาเป็นอย่างไรบ้างคะความสัมพันธ์ของคุณ แม่หมอเชื่อว่าเป็นพลังงานที่ มีการรอคอยด้วยความอดทนนะ ทั้งอยากที่จะรอคอยแล้วก็มีความหวังว่าเขาจะกลับเข้ามาหามาทัก หรือไม่ก็รอคอยเพื่อที่จะออกจาก safe zone ของตัวเอง ว่าจะไปง้อขอคืนดีคนรักหรือว่า move on ไปข้างหน้าดีนั่นเองอะนะคะ ไม่ว่าจะเป้าหมาย แบบไหนก็ตามแม่หมอรู้สึกว่าคุณต้องการได้รับชัยชนะ ต้องการความชัดเจนในสิ่งที่ตัวเองเลือกและตัดสินใจหรือการรอคอยอะนะคะ ระหว่างคนเก่าและคนใหม่ แต่คนเก่าก็ยังเป็นคนใหม่อยู่นั่นเองนะคะ ถึงแม้ว่าความสัมพันธ์จะไม่ชัดเจนก็ตาม เขาอาจจะมีตัวเลือกเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ แล้วก็น่าจะมีการบล็อกโอกาสการติดต่อสื่อสาร มีโอกาสเป็นคนทางไกลได้ด้วยนะคะ รักทางไกลรักออนไลน์ คนที่อยู่ไกลกันนะคะ หรือไม่ก็อยู่ใกล้กันก็เหมือน อยู่ห่างไกลกันมากๆเลยนะคะ เพราะเขาไม่ได้มองเราเป็นคนสำคัญ หรือว่าเขาอาจจะมีคนที่เห็นเขาเป็นคนสำคัญมากมายเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ และหนึ่งในนั้นน่ะ คุณก็เห็นว่าเขาเป็นคนสำคัญเช่นกัน เขานะคะมีโปรไฟล์ที่ดีมากๆ ดังนั้นนะคะ เขามีเสน่ห์ของเขานะคะ และ มีคุณค่าและคู่ควรด้วยที่เขาแบบไม่ต้องง้อไม่ต้องแคร์ใครเลยอะไรประมาณนี้แม่หมอรู้สึกแบบนั้นนะคะ และคนคนนี้คู่ควรมากๆที่จะรอค่ะนะคะ การรอคอยด้วยความอดทนของคุณ มีโอกาสเป็นรักต่างวัยนะคะ แต่ความสัมพันธ์ก็ไม่ชัดเจนอยู่ดี คนที่ เราอาจจะ ผู้ใหญ่อาจจะไม่ปลื้มแบบนี้ก็ได้ในความสัมพันธ์ของเราอาจจะมีอุปสรรคการขัดขวางอะไรประมาณนี้นะ บางท่านไปตกหลุมรักพ่อม่ายแม่ม่ายได้ด้วยค่ะ ใหม่ของเราแต่เก่าของคนอื่นแบบนี้นะ แต่ไม่ว่ายังไงก็ตาม เขาก็ยังเป็นคนที่ เป็นคนพิเศษที่สามารถเติมเต็มความรู้สึกดีๆให้กับคุณได้นะคะ หลายๆครั้งอะที่คนรอบข้างบอกให้ move on ไปข้างหน้า ตัดใจลืมคนนี้ได้แล้วนะคะ แต่คุณรู้สึกว่าคุณรู้อยู่แล้วว่าคุณจะต้องไปข้างหน้า move on ไปข้างหน้า แต่ว่าเหมือนอยากจะพักใจอะค่ะ ไพ่พลังงานใบนี้รู้อยู่แล้วรู้ทุกอย่าง แต่ขอพักใจก่อนในด้านของความรัก ความรู้สึก อยากจะให้มันหยุดชะงักอยู่ลงอยู่ตรงนี้อย่างเงี้ยค่ะนะคะ ใครที่อยาก move on ไปข้างหน้าแม่หมอรู้สึกว่าถ้าคุณยังแอบสืบแอบส่องเขาอยู่แบบนี้นะคะ หรือว่า คุณยังละล้าละลังนะคะ ลังเลในการตัดสินใจ คุณจะไปไหนไม่ได้จากตรงนี้เลยค่ะ แม่หมอรู้สึกว่าคุณ อยากจะไปให้ไกลเหนื่อยนะคะ แต่อีกใจหนึ่งรู้สึกว่ายังอยากรับรู้เรื่องราวของเขาอยู่นั่นเองอะค่ะ มาดูกันค่ะว่าเขาเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ชีวิตของคนที่ธาตุดินรักและคิดถึงตอนนี้คุณเป็นอย่างไรบ้างคะ คุณเป็นอย่างไรบ้างคะ ทำงานหนักนะคะ นิ่งๆ อยู่ตรงนี้ค่ะ เขาเหนื่อยแล้วเขาหยุดพักในด้านของความรักนะ โฟกัสแต่เรื่องของภาระหน้าที่ของตัวเอง เขามีอิสระแล้วค่ะนะคะ เขาไม่อยากจะโฟกัสเรื่องของความรักนะคะ เขา ต้องการไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ของตัวเองนะ เขาพอแล้วอะค่ะ ไม่อยากไปต่อนะคะ เขามีทางเลือกที่เป็นของตัวเองแล้วอะค่ะ เพราะว่าตอนนั้นน่ะ แม่หมอรู้สึกว่าเขาให้โอกาสคุณแล้ว แต่คุณมองไม่เห็นโอกาสที่เขาให้นั่นเองนะคะ วันนี้เขายอมที่จะอยู่นิ่งๆ ยอมเจ็บแบบนี้หรือปล่อยให้คุณเจ็บแบบนั้นน่ะ มันน่าจะเป็นสิ่งที่ดีกว่าเพื่ออนาคตและความสุขที่แท้จริงของเขาและของคุณนะคะ ไม่ใช่ของเรานะ ซึ่งคุณสองคนน่าจะพูด ตัดสินใจกันไปแล้วนะคะ เขาตัดใจจากคุณแล้วเขาก็เลือกเส้นทางเดินของเขาด้วยการที่มีเหตุผลและบอกเคลียร์คุณชัดเจนแล้ว แต่ คุณยังไม่ชัดเจนนั่นเองอะนะคะ คนอยู่กับคนไปจะต่างกันนิดนึงอะค่ะ คุณยังรับไม่ได้ยังเครียดยังกังวลยังผูกพันกับเขาอยู่นั่นเองเนาะ เขาห้ามคุณเลยนะ อย่ามาทะเลาะกันอีกนะคะ ทีนี้ค่ะ เงียบไปขนาดนี้นะคะ เขายังอยากจะให้คุณทักไปไหมนะ คุณยังอยากจะให้ธาตุดินทักไปหาคุณไหมคะ อยากจะให้ติดต่อสื่อสารไปหาไหมคะ แม่หมอรู้สึกว่าอย่าเลยดีกว่านะ ช่วงนี้ค่ะ เขา พูดคำไหนคำนั้นนะคะ ตัดสินใจแล้วตัดสินใจเลยค่ะ ตอนนี้เขาเปิดใจให้คนอื่นแล้วนะ มีเรื่องให้เขาคิดทั้งเรื่องงานแล้วก็คนใหม่ๆนะคะ การเข้าสังคม การเผชิญ เขาเรียกว่าอะไร ทุกอย่างในชีวิตของเขาเป็นการผจญภัย และเขาพร้อมที่จะ move on ไปข้างหน้าแล้ว เขาไม่อยากจะหยุดอยู่กับที่แบบนี้ค่ะนะคะ ความรู้สึกเขาเปลี่ยนไปแล้ว อย่าเข้าไปเลยนะคะ ช่วงนี้ค่ะ จะทำให้เขา ไม่สบายใจเปล่าๆ และคุณก็อาจจะต้องหงุดหงิดรำคาญใจอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่า เขาอาจจะพูดน้อย หรืออาจจะพูดไม่แคร์คุณเลยแบบนี้ก็ได้นะคะ เขาอยากจะให้คุณไปเริ่มต้นใหม่และมีความสุขนะคะ มีความสุขกับคนที่คุณต้องการจะชัดเจนด้วยนะ ไม่ใช่เหมือนที่ผ่านมาที่ทำกับเขานั่นเองเนาะ แล้ว ขอข้อความจากธาตุดินดีกว่านะคะ มีอะไรอยากจะบอกคนรักบ้างนะคะ เผื่อว่าคนรักของธาตุดินมาส่องค่ะ คุณมีอะไรอยากจะบอกกับ คนรักบ้างคะ คุณบอกว่าคุณยังคงซื่อสัตย์และชัดเจนกับเขาอยู่ และเขายังเป็นคนสำคัญกับคุณอยู่นั่นเอง คุณรู้ทุกอย่าง คุณเข้าใจทุกอย่างนะคะ แต่คุณก็ยังเชื่อว่าวันหนึ่ง เขาจะกลับมาเห็นคุณค่าในสิ่งที่คุณทำให้กับเขานั่นเองนะคะ คุณยังรักและรอเขาอยู่ตรงนี้ค่ะ มีคนใหม่ๆเข้ามาแต่คุณจะครองตัวเป็นโสด คุณจะไม่เปิดใจให้กับใคร บางท่านอาจจะมีโอกาสแบบถ้าเลิกกับคนนี้แล้วก็จะครองตัวเป็นโสดหรือไม่ก็หนีไปบวชไปเลยอะไรประมาณนี้นะคะ เพื่อประชดประชัน แต่ไม่ว่าคุณจะประชดประชันหรือทำตัวแบบไหนก็ตามนะคะ เขาก็จะไม่เปลี่ยนใจให้กับคุณนั่นเองค่ะ เขา move on ไปข้างหน้าแล้วนะ อย่ารอเลย เห็นไหม เขาบอกแบบนี้นะ มาดูอนาคตของคุณกันบ้างนะคะ ธาตุดิน อนาคตของธาตุดินจะมีคนใหม่ๆเข้ามาไหมคะ เรื่องราวอาจจะเกิดขึ้นกับคุณหรือไม่เกิดขึ้นกับคุณเลยก็ได้นะคะ ดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์นะคะ อย่าดูแล้วก็นำไปตัดสินใดๆทั้งสิ้นค่ะ อนาคตจะเป็นอย่างไรบ้างคะ The Empress นะคะ คุณก็ยังคงคิดถึงเขาอยู่แหละนะคะ เพราะว่าเห็นไหม ไม่มีใครทดแทนเขาได้นะคะ ไม่มีใครแทนที่และคู่ควรเท่ากับเขา คุณยังรักเขาแล้วก็โกรธเขาด้วยนะคะ ในความนิ่งอะค่ะ ก็โกรธมากเลยนะ แล้วก็อยากที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่ง อยากจะขอโอกาส อยากจะง้อขอคนดี อยากได้รับโอกาส มันมีทั้งความเหงา ความเศร้า ความน้อยใจ ความรักและคิดถึงที่หอบเก็บเอาไว้เหมือนเดิมนะคะ มีความโกรธด้วย อยากจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งที่เข้าไปแบบ ให้มันชัดเจน ให้มันรู้แล้วรู้รอดไปเลยอะไรประมาณนี้นะคะ อย่าใจร้อนนะ คือคุณ ตั้งใจจริงๆอะว่า คุณจะสามารถทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้นได้นะคะ ทั้งๆที่มันอาจจะไม่เป็นไปไม่ได้ อาจจะไม่ได้รับโอกาสจากเขา แต่ว่า คุณก็ไม่อยากเป็นเพื่อนนะคะ เห็นไหม <chuckles> ต้องการแค่ความรักความผูกพันหรือว่าการเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะ ไม่ได้ต้องการสายใยความผูกพันที่แบบเพื่อน ถ้าอย่างนั้นคุณรักตัวเองได้เพื่อนมีเยอะแล้วนะคะ ต้องการแค่คู่ชีวิตเท่านั้นเอง ทีนี้ค่ะ ถ้าถามแม่หมอว่าจะมีคนใหม่ๆเข้ามาไหม มีเข้ามา แต่คุณไม่ได้สนใจนะ เพราะว่าคนพิเศษที่มันอยู่ในใจของคุณแล้วทำให้คุณอยากจะรอเขาอยู่ตรงนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นคนที่เข้ามาเหมือนกับ ทุกคนจะมองว่าคุณเย็นชามากเลยนะ คุณเหมือนมีเจ้าของแล้วนะ คุณไม่เปิดใจเลยนะคะ ส่วนมากจะเป็นเพื่อนนะคะ เป็นรุ่นน้อง เป็นกัลยาณมิตร ได้แค่นี้ค่ะ ไม่มีใครได้ใจคุณเลยนะคะ แต่ใจของคุณน่ะมาผูกติดอยู่กับคนคนนี้แล้ว เพราะคุณรู้สึกว่าคนนี้คือเนื้อคู่จริงๆ และคุณก็เชื่อว่า หลายๆอย่างมันจะต้องกลับมาดีได้ จะต้องมา เริ่มต้นใหม่ได้แบบนี้ค่ะ ถึงแม้ว่าหลายๆอย่างมันจะพังไปหมดแล้วก็ตาม คุณเชื่อว่าเขาจะเห็นความดีในสิ่งที่คุณทำนะคะ แม่หมอเคยพูดไปหลายคลิปแล้วว่าความดีกับความรักจะต่างกันนิดนึงนะ Wheel of Fortune ขึ้นมา ไม่ว่านานแค่ไหนคุณก็จะรอคอยอยู่ตรงนี้ค่ะ รอโชคชะตานะคะ ถ้าไม่กลับมาคุณก็จะได้ move on ไปข้างหน้า แต่แม่หมอรู้สึกว่าคงต้องใช้เวลานานนิดนึงในการที่คุณจะ move on ไปจากตรงนี้ได้นะคะ The Star มาตอกย้ำพร้อมๆกับ The Hierophant ด้วย ซึ่งคุณดื้อมากเลย คุณบอกว่าคุณจะอยู่แบบนี้แหละนะคะ ปฏิวัติตัวเองว่าจะอยู่เป็นโสดแบบนี้ จะอยู่แบบสันโดษแบบนี้นะคะ ปลงแล้วก็ปล่อยวาง บางท่านอาจจะ หนีไปบวชเลยแบบนี้นะคะ เพื่อทำใจเยียวยาหัวใจของตัวเอง หรือไม่ก็รอคอยเขาด้วยความอดทนนะคะ อยากจะให้สลับความรู้สึก เหมือนกับว่า เจ็บแล้วจำ ความดีทำดีกับความรักมันจะต่างกันนะคะ กลับมาเยียวยาหัวใจของตัวเอง แล้วก็ปลงค่ะ ปล่อยวางทำใจนะคะ แล้วก็ให้อภัยอดีตเพื่อที่จะได้ move on ไปข้างหน้า ได้เริ่มต้นใหม่นั่นเอง ทุกๆครั้งของการปล่อยวาง จะมี The Star ขึ้นมาก็คือดวงดาวที่มีแสงสว่างใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะ ไม่อยากจะให้คุณปลงอยู่ตรงนี้นะ แต่บางครั้งคุณก็ต้องถามใจตัวเองด้วยว่าเขากลับเข้ามาเนี่ยคุณให้เขาเป็นคนพิเศษพิเศษจริงๆเหรอนะคะเพราะเขามองว่า สถานะที่คุณมอบให้อะไม่ชัดเจน หรือไม่ก็อาจจะเป็นตัวเขาก็ได้นะคะที่ยังไม่พร้อมจะชัดเจนกับคุณแบบนี้ค่ะนะคะความรู้สึกเขาเปลี่ยนไปนั่นเองเรื่องราวเหล่านี้ค่ะสามารถสลับกันได้นะคะก็จะมีคนใหม่ๆเข้ามาแหละแต่คุณไม่ได้สนใจเพราะใจคุณนะคะผูกติดยึดติดอยู่กับคนเก่าถ้าถามแม่หมอว่าช่วงนี้นะคะเขาเงียบไปขนาดเนี้ยจะทักเขาไปได้ไหมคุณก็เห็นแล้วนะคะอย่าเพิ่งทักไปเลยช่วงนี้เขาอาจจะอารมณ์วีนๆเหวี่ยงๆเอาแน่เอานอนไม่ได้หรือไม่ก็ อาจจะทำให้เขาหงุดหงิดรำคาญใจก็ได้เพราะเขาพูดคำไหนคำนั้นตัดสินใจตัดใจไปแล้วอะนะคะความรู้สึกเขาเปลี่ยนไปเขาอาจจะพูดแบบไม่แคร์คุณเลยก็ได้อย่างเงี้ยค่ะอาจจะบล็อก แค่คำพูดแต่ต่อไปนี้อาจจะบล็อกทุกช่องทางการติดต่อเลยแบบนี้ก็ได้ค่ะนะคะดังนั้นลองเปิดใจให้คนใหม่ๆด้วยนะคะ ขอไพ่แนะนำให้กับธาตุดินหน่อยค่ะ The Sun นะคะจะมีการเริ่มต้นใหม่ การกลับมารักตัวเองนะคะ การตัดใจตัดสินใจ Two of Swords นะคะอย่าแขวนหัวใจไว้ที่ใครจงปลดปล่อยตัวเองเป็นอิสระไพ่บอกว่ากลับมารักตัวเองนะเราเริ่มต้นใหม่ซะนะคะอดีตอะ เก็บเขาไว้นะคะเป็นเพื่อนเป็นกัลยาณมิตรหรือเป็นความทรงจำที่ดีๆก็ได้นะคะตัดใจจากเขาจากคำว่าความรักหรือเอาใจไปแขวนไว้ที่เขาหมดเลยอย่างเงี้ยค่ะฝากใจไว้ที่เขาก็เอากลับขึ้นมาอยู่ที่ตัวเองนะคะรักตัวเองค่ะเริ่มต้นชีวิตใหม่ให้กับตัวเองมีอิสระนะคะ แล้วก็ move on ไปข้างหน้าไพ่บอกแบบนั้นค่ะ เลือกในสิ่งที่ตัวเองสบายใจคนที่ใช่และคู่ควรจะเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะคนที่มีศีลเสมอกัน เป็นกำลังใจให้กับธาตุดินทุกท่านเลยนะคะถ้าคุณชอบคลิปนี้ค่ะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะขอบคุณค่ะพบกันคลิปหน้าค่ะ